น้าแดง เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไปไหว้
อันนี้น้าแดงค่ะเป็นแม่บ้านที่นี่
เจ้าที่ฝั่ง
เรากำลังจะไปไหว้เจ้าที่อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งของเดอะเบนฝั่งเดอะเบนอาคารลานจอด
ของเดอะเบน ฝั่งเดอะเบนอาคารลานจอดวันนี้ไหว้กี่ที่
สาม วันนี้ไหว้สามสี่ที่ทั้ง
สามสี่
อาคารหนึ่งอาคารสอง อาคารสามฝั่งโน้น
อ๋อโอเคค่ะ
หกชั้นค่ะ
ไปกับน้าแดงเดี๋ยวเราจะไปไหว้กันต่อค่ะ
ไป ค่ะ
ไปค่ะ กำลังเดินไปลานเดอะเบน ต้องเว้าไทยเว้าลาวเด้อพี่น้องเอ
เอ้อ
ย <laughs> น้าแดง เราฟังลาวบ่รู้เรื่องก็เลยบางเที่ยกะไทยบางเที่ยกะลาวค่ะ
เออ
นี่ลานจอดเดอะเบนเขากำลังนี่มาไหว้ตรงนี้อยู่พันทิพย์งามวงวาน มองไหว้กันหลายหมองเนื่องจากว่าเป็นลานจอดให้น้าแดงไหว้ก่อน
ให้น้าแดงไหว้ก่อนให้น้าแดงไหว้ก่อน
โอเคค่ะกำลังไหว้ค่ะ
แอปเปิ้ล มีแอปเปิ้ลมีส้มมีกล้วยแล้วก็มี องุ่นยังไม่ใช้เชิญเป็นการจะเป็นความ เป็นประโยชน์สมความราชปรารถนานะวันนี้ลูกช้างมาขอพรขอให้ อาศัยที่ทำมาหากินขอให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ทุกคนทุกคนขอปกป้องทุกคนที่อยู่ในตึกอยู่ใน
วันนี้เราสองคนลากันไปแล้วนะคะ กับศูนย์การค้าพันทิพย์งามวานอย่าลืมนะคะ
แต่ว่า
ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลตรุษจีน
ช่วยๆเฮงๆรวยๆรวยๆเหมือนเราเหมือนเราค่ะ
เหมือนเราพูดดังๆดิเขาไม่ได้ยินอ่ะ
เฮงเฮงรวยรวยเหมือนเราอยู่พันทิพย์งามวงวานนะคะพันทิพย์งามวงวานรวยรวยเฮงเฮงทุกคนค่ะ
ค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะกับอุ๊ซัง ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย